ตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับในสนามท้องถิ่นคือในสนามเลือกตั้งเทศบาลในทุกๆระดับนะครับเบื้องต้นนะครับผลรวมนะครับที่เราเห็นตอนนี้ก็ผมขอแสดงอยู่บนจอนะครับต้องกล่าว ขั้นต้นก่อนนะครับว่าเป็นผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับซึ่งในระดับเทศบาลนครนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังรอลุ้นอยู่อีกสามที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางที่เชียงรายนะครับเทศบาลนครเชียงรายเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับแล้วก็ที่เทศบาลนครนนทบุรี นะครับซึ่งทั้งสามที่เนี่ยก็ยังมีผลคะแนนที่ยังค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่นะครับซึ่งยังนับคะแนนไม่เสร็จครบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเทศบาลเมืองนะครับที่เราได้รับทราบข้อมูลมาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับก็ประกอบไปด้วยสามที่ด้วยกันนะเป็นเทศบาลเมืองที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีสองแห่งนะครับแล้วก็สมุทรปราการอีกหนึ่งแห่งนะครับในส่วนของเทศบาลตำบลนะครับจากผลปัจจุบันนะครับที่ปรากฏบนหน้าจอก็คือมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกันนะครับซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยประการใดเดี๋ยวค่อยตอบคำถามเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานผู้สมัครทุกคนนะครับรวมถึงประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในสนามเทศบาลครั้งนี้นะครับก็ในส่วนของเทศบาลนครที่เชียงใหม่นะครับหรือว่าที่นครปฐมเองก็ตามแต่เนี่ยก็ทีมงานก็ทำงานหาเสียงกันอย่างเต็มที่นะครับนครปฐมเองเนี่ยก็มีความห่างของคะแนนเนี่ยเป็นหลักร้อยนะไม่ถึงหลักพันคะแนนนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนได้ช่วยกันรณรงค์หาเสียงกันอย่างแข่งขันอย่างเต็มที่แล้ว นะครับเราก็ยังมีอีกหลายๆนโยบายนะครับจาก ในส่วนของเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลที่ตอนนี้ผลค่อนข้างชัดเจนนะว่าพรรคประชาชนเนี่ยสามารถชนะการเลือกตั้งในเก้าอี้ของนายกได้เราก็พร้อมที่จะเอานโยบายหลายๆอย่างนะครับที่ได้ดำเนินการมาที่อบจ.ลำพูนนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มดิจิตอลที่ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้นะครับรวมถึงนโยบายอีกหลายๆเรื่องนะไปดำเนินการในส่วนของเทศบาลอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็ในส่วนของการอัปเดตผลการเลือกตั้งณตอนนี้นะครับเนื่องจากผลยังไม่เป็นทางการผมขอสรุปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ
ครับ เอ่อปกติที่คาดการไว้ครับพรรคประชาชนอาจจะได้เขตในเมืองอย่างเทศบาลนครหรือเทศบาลเมืองมากกว่าแต่รอบนี้ครับมีเทศบาลตำบลถึงเจ็ดที่อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ชนะครับ
ครับผมคิดว่าในปัจจัยที่ทำให้แพ้ชนะแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนอย่างกรณีของนครปฐมเองเนี่ยเราก็พบว่าผลคะแนนห่างกันเพียงแค่หลักร้อยนะครับจากผลปัจจุบันที่ได้รับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องทำต่อก็คือการรณรงค์อย่างแข็งขันนะครับแล้วก็ การแสดงผลงานออกมานะครับให้ประชาชนได้เห็นอย่างเต็มที่นะผมเชื่อว่าสนามที่เราชนะนะครับตอนนี้ที่แน่ใจแล้วเนี่ยเทศบาลเมืองสามแห่งเทศบาลตำบลเจ็ดแห่งเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมีเวทีให้พวกเราได้ผลักดันนโยบายให้เกิดขึ้นจริงได้ครับ
ผลในครั้งนี้คุณเท้งพอใจไหมครับสำหรับผลการเลือกตั้งภาพรวมครับ
จริงๆก็ค่อนข้างพอใจนะครับแล้วก็หลายๆเวทีที่หลายๆสนามนะครับที่เราชนะมาก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำงานต่ออย่างหนักอย่างเต็มที่นะครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มอบให้ความไว้วางใจให้กับพวกเรามาครับ
โมเดลที่จะไปใช้ในเทศบาลของแต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย
ครับผมคิดว่าในเรื่องของการที่เป็นตัวแทนประชาชนนะครับแล้วก็ทำงานในพื้นที่อย่างจริงจังนะครับเราพร้อมที่จะมีทีมส่วนกลางทีมนโยบายของท้องถิ่นที่ลงไปทำงานในพื้นที่จริงนะพร้อมกับประสบการณ์ที่เราได้สะสมมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาสะอาดนโยบายขนส่งสาธารณะนะในเรื่องของนโยบายด้านการศึกษาระบบสาธารณสุขนะครับก็พร้อมที่จะผลักดันต่อนะครับในทุกๆพื้นที่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสามารถผลักดันได้อย่างแน่นอนนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่อบจ.ลำพูนไปทำที่อื่นได้แน่นอนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทพื้นที่มากนักก็คือการเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับไปทำกับท้องถิ่นในสนามเทศบาลครับ
พื้นที่เป้าหมายอีกพื้นที่หนึ่งที่พรรคลงไปหาเสียงบ่อยอย่างเชียงใหม่อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้อาจจะไม่อาจจะไม่ชนะในรอบนี้ครับ
ครับก็คงมีองค์ประกอบหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมตอบในตอนนี้เนื่องจากผลออกยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการเราอาจจะวิเคราะห์อะไรไม่ได้มากเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ที่ตัวของพวกเราที่จะต้องรณรงค์อย่างแข่งขันมากยิ่งขึ้นด้วยอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็เชื่อว่าสิ่งที่คะแนนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่มอบให้นะครับก็มีคะแนนเสียงที่เติบโตขึ้นอย่างเป็นลำดับนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็คิดว่าเราเองก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับที่หาเสียงอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
เขตเทศบาลที่ไม่ชนะ หาทิ้งห่างกันไม่มากเนี่ยครับจะมีการขอยื่นนับคะแนนใหม่ไหมครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันผิดปกติครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวต้องรอรอฟังนะครับสถานการณ์อัปเดตจากทางทีมในพื้นที่ก่อนนะครับว่าถ้ามีเหตุผิดปกติจริงนะครับมีมูลเหตุที่เชื่อได้ว่าทำให้การเลือกตั้งหรือการนับคะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้โปร่งใสตรงไปตรงมาเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราเต็มที่นะครับแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็อาจจะยัง การการนับคะแนนอาจจะยังไม่เสร็จทุกพื้นที่นะครับรวมถึงข้อมูลจากในฝั่งของพื้นที่เองเนี่ยก็ยังยังไม่ได้ส่งเข้ามานะเพราะนั้นเดี๋ยวรอความชัดเจนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอีกสักวันถึงสองวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ความชัดเจนได้ นะครับ
ค่ะนี่ขอสอบถามนะคะว่ามีพื้นที่ไหนที่คาดหวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับก็ต้องตอบเหมือนทุกๆครั้งนะครับจริงๆผมเองรวมถึงทางคุณสรายุทธเองเนี่ยทุกๆสนามที่เราส่งนะครับเราก็มีความหวังนะครับที่เราอยากจะชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าการรณรงค์อย่างแข็งขันการนำเสนอนโยบายการส่งผู้สมัครที่ดีที่สุดนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือปัจจัยที่จะนำมาสู่ชัยชนะของการเลือกตั้งได้นะครับส่วนผลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับสนามไหนแพ้หรือชนะเนี่ยพวกเราเองคงไม่สามารถที่จะไปตอบได้ว่าเป็นเพราะปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งสุดท้ายก็อยู่ที่การตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ครับ
หลายหลายพื้นที่เนี่ย หลายพื้นที่ครับมีบ้านใหญ่ชนะเข้าไปในหลายพื้นที่ถึงแม้ผลมันอาจจะคะแนนมันอาจจะไม่ได้ทิ้งห่างมากที่น่าจับตาอย่างเช่นธัญบุรีหรืออะไรเงี้ยครับมันสะท้อนอะไรครับพี่เท้งเรื่องนี้ครับ
ครับก็ สุดท้ายผลเลือกตั้งที่ออกมาสะท้อนเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมเองก็คงไม่ได้จะไปบอกว่าเสียงที่ออกมาเป็นองค์ประกอบใดประกอบหนึ่งนะครับหรือว่าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแพ้หรือชนะการเลือกตั้งนะครับสุดท้ายอย่างที่ผมกับคุณสรายุทธได้สื่อสารมาโดยตลอดนะครับว่าสิ่งที่จะสะท้อนออกมาเป็นเสียงของประชาชนเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ทั้งนโยบายที่เรานำเสนอนะครับตัวผู้สมัครของเราเองนะครับรวมถึงองค์ประกอบของคู่แข่งด้วย นะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยก็ส่งผลสะท้อนต่อผลคะแนนที่ออกมาครับรวมถึงตัวระบบเลือกตั้งนะครับที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันได้ได้อย่างสะดวกที่สุดด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองทุกพรรคก็ต้องเร่งปรับปรุงทุกๆองค์ประกอบนะครับทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ได้อย่างสะดวกที่สุดครับ
ขอถามอาจจะนอกเรื่องนี้หนึ่งเรื่องการเมืองใหญ่ครับเรื่องกระแสข่าวเรื่องของการยุบสภารอบนี้ที่อาจจะไม่ผ่านงบประมาณหกเก้าอะไรเงี้ยครับพรรคประชาชน เห็นกระแสข่าวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆเอ่อเป็นหน้าที่นะครับของทางนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลนะครับที่จะต้องควบคุมเสียงของพรรคร่วมได้แน่นอนที่สุดถ้าพรบงบประมาณนะครับไม่ผ่านสภาเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่ครม.เป็นคนเสนอเนี่ยตามธรรมเนียมถ้าไม่ผ่านสภาจริงๆก็อาจจะต้องมีการยุบสภาขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็มีความพร้อมนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆก็พร้อมในทุกๆนาทีนะครับที่จะต้องลงสนามเลือกตั้งใหญ่ครับ
หมายถึงพร้อมที่จะหาเสียงเลือกตั้งใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ามีเหตุเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับพรบงบประมาณไม่ผ่านสภาจริงๆเนี่ยและมีการยุบสภาจริงๆเนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งครับ
ค่ะอันนี้ขอถามเรื่องการเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะและทีเนี้ยค่ะหากรัฐบาลนะคะในพรรคร่วมด้วยกันเองมีปัญหา และก็อาจจะมาขอความร่วมมือจากพรรคประชาชนอย่างนี้มีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะร่วมรัฐครม.ไหมคะ
คือเรื่องนี้ก็ตอบไปหลายครั้งนะครับก็อาจจะยืนยันด้วยความชัดเจนอีกหนึ่งครั้งว่าในสภาชุดนี้นะครับพรรคประชาชนไม่มีทางเข้าร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับก็ขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับงั้นสำหรับการแถลงข่าววันนี้ขอบคุณทุก